สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทุกๆเช้าวันเสาร์ในวิดีโอ YouTube Channel Doctor Jing นะคะ เป็น YouTube Channel ที่จะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์ จิตวิทยา และการพัฒนาตัวเองค่ะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงความรักทางไกลในแบบพี่น้องนะคะ ว่าถ้าสมมุติจะต้องอยู่ห่างไกลพี่น้องนะคะ จะต้องทำยังไงนะคะ เนื่องจากว่าเราอาจจะเคยได้ยินความสัมพันธ์แบบรักทางไกล หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า long distance relationship นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะพูดถึงรักทางไกลแบบคู่รักนะคะ ว่าถ้าจะต้องอยู่ห่างไกลคนรักก็จะมีการคิดถึงนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้ ไม่ได้ทำอะไรร่วมกันนะคะ แต่ว่าทีนี้เนื่องจากว่าหมออยู่ต่างประเทศมาหลายปีแล้วนะคะ ปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ห้านะคะ หมอคิดว่าในเรื่องความรักทางไกลของพี่น้องก็ค่อนข้างสำคัญนะคะ เพราะว่าพี่น้องนะคะก็คือเพื่อนคนแรกของเรานะคะ มีประโยคนึงของคุณนิ้วกลมที่หมอชอบมากนะคะ เดี๋ยวจะมายกมาพูดในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ประโยคนี้บอกว่าเพื่อนคือญาติพี่น้องที่เราเลือกเองได้ พี่น้องคือเพื่อนที่เราไม่ได้เลือกและเลือกไม่ได้นะคะ ประโยคนี้ค่อนข้างมีความคมคายอยู่นะคะ เพราะว่าเพื่อนนะคะคือญาติพี่น้องที่เราเลือกเองได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเราจะตัดสินใจให้เขามีอยู่ในชีวิตหรือว่าไม่มีอยู่ในชีวิตก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนที่ดีเพื่อนที่รักกันให้ความสำคัญต่อกันเนี่ยบางคนเนี่ยก็ถือว่านับเป็นญาติพี่น้องได้เลย ถึงแม้ว่าว่าจะไม่ได้มีสายเลือดเดียวกันนะคะ แต่ว่าพี่น้องเนี่ยคือเพื่อนที่เราเลือกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นพี่น้องที่คลานตามท้องแม่ตามกันมานะคะ ก็คือเป็นเพื่อนคนแรกที่เรามีตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ คือเราเนี่ยเลือกไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้เลือกด้วยนะคะ ว่าจะให้คนนี้เป็นพี่เราหรือให้คนนี้เป็นน้องเรานะคะ ทีนี้ในเรื่องของรักทางไกลแบบพี่น้องเนี่ยก็จะเกิดได้อย่างสมมติว่าในพี่ที่จะต้องย้ายเข้ามหาวิทยาลัยไปนะคะ หรือว่าไปทำงานต่างที่แล้วก็จะต้องออกไปอยู่หอออกไปอยู่คอนโดหรือว่าออกไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วแต่ตามสถานการณ์นะคะ ซึ่งน้องนะคะก็จากแต่ก่อนที่บ้านเนี่ยเคยมีพี่อยู่ก็กลายเป็นว่าเอยตอนเนี้ยพี่อยู่ไกลแล้วกว่าจะได้เจอก็อาจจะนานๆทีนะคะ ยิ่งยุคโควิดเนี่ยบางทีเนี่ยบางคนอยู่ต่างประเทศอย่างหมออยู่ต่างประเทศกว่าจะได้กลับบ้านก็คือนานเลยใช่ไหมคะ หรือว่าบางทีเดินทางข้ามต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะลำบากด้วยซ้ำนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งอยู่บ้านใกล้ๆกันแต่ว่าก็ไม่กล้าไปเจอเพราะว่าโควิดก็มีนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นพี่น้องที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนี่ยแน่นอนว่าย่อมมีการคิดถึงกันย่อมอยากเจอกันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับพี่น้องที่ความสัมพันธ์ไม่ดีต่อกัน การที่คนพี่ออกจากบ้านไปหรือว่าอยู่ห่างบ้านไปเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำนะคะ จะได้ไม่ต้องกระทบกระทั่งกัน จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะคะ ทีนี้หมอก็อยากจะพูดถึง สาม วิธีนะคะ ที่จะทำยังไงให้ความสัมพันธ์แบบพี่น้องเนี่ยยังคงอยู่ถึงแม้ว่าจะต้องอยู่ไกลกันนะคะ ก็สามารถฟังได้เลยค่ะ อันดับแรกคือนัดคุยกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะตัวอยู่ไกลกันสามารถโทรหากันได้นะคะ หรือว่าสมัยนี้มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆ สามารถวิดีโอคอลได้ หรือว่านัดดู Netflix ด้วยกันอะไรแบบนี้ก็ยังได้เลยนะคะ อันดับที่สองคือนัดเจอกันนะคะ นัดเจอในที่นี้ก็อาจจะเป็นแบบเจอไปกินข้าว เจอไปทริป เจอไปเที่ยวเล่นนะคะ ซึ่งพี่น้องถ้าเกิดว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนี่ย เขาจะรู้ไส้รู้พุงเราหมดนะ ว่าเราเป็นคนยังไงชอบกินอะไรไม่ชอบกินยังไงเวลานอนกรนไหมนะคะ คือเรารู้จากเขารู้ตัวตนของเขามาตั้งแต่ตอนยังเด็กๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเวลาไปเที่ยวทริปด้วยกัน อย่างเวลาหมอจัดทริปไปเที่ยวกับน้องเนี่ยก็คือสบายเลยนะคะ ไม่ต้องมาเกรงเกรงใจกัน เพราะว่าเรารู้ว่าคนนี้ชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วเราก็รู้จุดอ่า trigger หรือว่าจุดที่จะทำให้คนนี้โกรธ หรือว่าทำให้คนนี้อารมณ์ไม่ดี หรือว่ามีวิธีการที่จะจัดการอารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะคะ อันนี้การจัดทริปไปเที่ยวกับพี่น้องก็จะช่วยสานความสัมพันธ์กันได้ค่ะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะก็คือการพูดคุยถึงเรื่องในอดีตนะคะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยส่วนตัวหมอได้เทคนิคมาจากตอนที่หมอไปทริปกับน้องสาวนะคะ แล้วตอนเด็กๆเนี่ยหมอมีเรื่องที่เหมือนกับเราเนี่ยทำไม่ดีกับน้องไว้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าติดอยู่ในใจเราแล้วเราก็ไม่เคยขอโทษเลยนะคะ จนอันนี้ผ่านมาหลายสิบปีนะคะ หมอก็เลยแบบเออเกริ่นว่าเนี่ยมันคือมีตอนนึงนะตอนเด็กๆที่หมอทำนู่นนี่นั่นไว้นะคะ แล้วหมอก็รู้สึกผิดมาก อยากจะขอโทษนะคะ ซึ่งน้องสาวก็บอกว่าจำไม่ได้เลยว่าเคยมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะคะ เหมือนบางทีเรารู้สึกผิดโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรือว่าเขาไม่ได้ติดใจด้วยซ้ำว่าเขาโกรธเรา แต่ว่าเราก็จะรู้สึกผิดในใจตลอดนะคะ หรือว่าบางครั้งก็อาจจะเป็นการปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ว่าตอนนั้นขออภัยที่ทำตัวแบบนี้หรือว่าเป็นพี่น้องที่ไม่ดีที่ไม่ได้นึกถึงใจอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็มีการให้อภัยกันปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ทีนี้ในเรื่องของการปรับความเข้าใจเนี่ยถ้าเกิดว่าต่างฝ่ายต่างปรับความเข้าใจแล้วก็ต่างให้อภัยกัน move on ไปด้วยกันอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังมีติดใจอยู่ยังมีอารมณ์อยู่อันนี้ก็จะต้องมีการจัดการแล้วแต่สถานการณ์กันไปนะคะ แต่ว่าก็สามข้อที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ในพี่น้องที่อยู่ไกลกันดีขึ้นนะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องของการพูดคุยกันนะคะ การนัดจัดทริปด้วยกันนะคะ แล้วก็เรื่องของการพูดคุยเรื่องในอดีต อย่างบางเรื่องมันเป็นเรื่องตลกหรือว่าเรื่องที่แบบขำขันหรือว่าเรื่องที่เป็นความทรงจำดีๆที่ตอนนั้นเราชอบมากเลยที่ได้ทำกิจกรรมนี้กับพี่กับน้องนะคะ ก็สามารถพูดคุยกันได้เช่นกันนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะคะ ที่จะต้องอยู่ห่างไกลกัน แล้วก็อยากจะให้เทคนิคนี้นะคะ ซึ่งจะสามารถนำไปสานความสัมพันธ์ได้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ใกล้กันค่ะ โอเค ก็วันนี้คลิปวิดีโอก็จบลงไปแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์ในเรื่องของการอยู่ไกลกับพี่น้องแล้วอยากจะแชร์ก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างได้นะคะ หรือว่าใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์มาไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอจบด้วยคำคมของคุณนิ้วกลมนะคะ ที่หมอพูดไปตอนท้ายต้นนะคะว่าเพื่อนคือญาติที่เราเลือกเองได้ พี่น้องคือเพื่อนที่เราเลือกไม่ได้และไม่ได้เลือก วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเอง แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และเลือก เอ่อ เอ่อ พูดผิดพูดผิด เอาใหม่ อ่า ต่าง เพื่อนคือญาติที่เราเลือกเองได้ พี่น้องคือญาติ เอ้ย เอาใหม่ เพื่อนคือญาติที่เราเลือกเองได้ พี่น้องคือญาติ เอ้ย อ๋อ พูดผิด พูดผิด